มังกรไฟตอนที่56ไฟรู้สึกเป็นห่วงมาก เพื่อนๆของเขาก็ดีกันทุกคน รวมถึงหวังเฉินที่มาด้วย ซึ่งไฟคิดไม่ถึง ขอบคุณอามากนะครับที่มาด้วย ไม่เป็นไร อาก็อยากมาเป็นเพื่อนเหมือนกัน ไฟล่ะ ใจเย็นๆนะ อย่าเพิ่งคิดมาก บางทีแม่อาจจะไม่เป็นไรแล้วก็ได้ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะ ขอบคุณอาด้วย ไฟเองมองเพื่อนแต่ละคน ไม่ว่าจะเป็นใจแก้ว เอมมี่ นันนาน และนโม บอกเลยว่าทุกคนเต็มใจไปเป็นเพื่อน ก็รู้ว่า ไฟเศร้ามาก โดยมีเอมมี่จับมือไฟตลอดเวลา เอมมี่เองก็นั่งรถตู้ มากับไฟ ส่วนทางด้านมนัสขับรถตามมาข้างหลังคนเดียว โชเฟอร์ตอนนี้ก็มีโอ บรรดาเมียไปที่บ้านของไฟกันหมดแล้วทีนี้ทำให้บรรดาผัวๆถึงขั้นพลาดทำอะไรไม่ถูกหงุดหงิดกันทั้งวัน โดยเฉพาะน็อต อะไรกันเนี่ย เอ้ยทำไมงานมันยุ่งขนาดนี้ทำผิดอีกแล้วเมื่อไหร่จะเสร็จ มังกรแกอยู่ไหนแล้ววะมาช่วยฉันหน่อยสิกำลังจะไปถึง เอ้ย มังกรเองก็รีบเคลียร์งานให้กับพ่อแล้วก็มาเคลียร์งานของตัวเองรวมถึงโอมด้วย บุ้งได้แต่แอบขำขำอะไรไว้บุ้ง แหมแค่แฟนไม่อยู่งุนง่านกันใหญ่เลยนะ ใครจะเหมือนแกล่ะมาช่วยฉันหน่อยเร็วบ้างานของฉันเสร็จแล้วยะเดี๋ยวพุทธก็จะมารับฉันแล้วบายนะพวกแก คอยดูเธอบุ้งทีใครทีมัน แล้วไงพวกแกก็ต้องไปกันหมดแล้วก็ทิ้งงานไว้ให้กับฉันเนี่ย เฮ้ยฉันไม่เกี่ยวนะเว้ย ฉันคนหนึ่งล่ะที่ไม่ได้ไปไหนยังช่วยแกไอ้บุ้งรู้แล้วน่าพนา แต่ไอ้น็อตน่ะมันไปแน่ไปกับมังกรซะด้วย ที่สำคัญเนี่ยไอ้โอมเนี่ยเปิดแนบ หัวดีซะด้วยนะไปรับไปส่งแต่ก็ช่างเถอะ ถึงยังไงฉันก็ไม่อยู่ที่นี่คนเดียวยังมีพนาอีกคน แกก็ทำงานส่วนของแกให้เสร็จแล้วกัน เข้าใจไหมในน็อตแล้วก็ของในโอมด้วย คราวนี้บุ้งไปจริงๆพนาได้แต่ขำ น็อตเหลือบมอง ใจคอแกเนี่ยจะไม่ช่วยฉันจริงๆหรอ เอานะ แกก็ทิ้งงานให้กับฉันก็ได้นี่ไม่เห็นต้องเครียดขนาดนั้นทำแค่ไหนก็ได้แค่นั้นนั่นแหละ แกก็ไม่คิดจะไปกันคืนนี้หรอกนะ ก็ไม่รู้สิแล้วแต่มังกรไปตอนไหนฉันก็ไปตอนนั้นนั่นแหละ ทางด้านไฟเมื่อไปถึงที่บ้าน ก็พบว่าแม่ของเขาออกจากโรงพยาบาลจริงๆ ไม่ได้เป็นอะไรมากแล้ว จากอาการที่น่าเป็นห่วง ซึ่งไฟเองก็กอดแม่แล้วร้องไห้ แม่ไม่เป็นอะไรแล้วไฟ เจ้าไฟเอ้ย มายังไงกันเนี่ย นี่เพื่อนของไฟครับแม่ เนี่ยพี่โอม จ้าจ้าหวัดดี ส่วนคนอื่นๆ เธอพอรู้จักบ้าง และที่สำคัญก็มีหวังเฉินอีกคนหนึ่ง ซึ่งเธอไม่เคยเห็นมาก่อน นี่ คุณหวังเฉินเป็นอาของหนานๆนะพ่อกับแม่ อ๋อ ตามสบายเลยนะทุกคน เดี๋ยวแม่จะไปจัดห้องให้ ฝ่ายยิ้ม เขาแวะก่อนที่จะเข้ามาที่นี่ แวะตลาด ซื้อของมาบ้าง แต่ด้วยความเป็นห่วงแม่ จึงเลือกแต่ของที่จำเป็นคือของสดเท่านั้น แต่แม่หายขนาดนี้แล้ว ไฟก็รู้สึกดีใจ เอมมี่ นโม ใจแก้ว อาสาเข้าไปในครัว เหลือไฟกับหนานๆตอนนี้กำลังรับโทรศัพท์ของแฟน ต่างคนต่างหาที่คนละมุม แต่ นานๆกลับมองโทรศัพท์ที่มันสั่นอยู่อย่างนั้นไม่ยอมรับ ที่แรกก็ว่าจะรับแหละ แต่เรื่องมันใหญ่โตมาก ก็มีอีกคนหนึ่งที่กำลังคุยกับแฟน เหมือนจะประนีประนอม ใจเย็นๆสิ ใจเย็นๆนะเซียน โถเอ้ย ไม่ไหนมาไหนทำไมไม่บอกเนี่ย แล้วกว่าจะรับสายได้ โทรตั้งนานแล้วเนี่ย ไปไหน ก็ฉันก็เขียนโน้ตแปะไว้ให้นายแล้วว่าฉันมาบ้านของน้องไฟ แม่ไม่สบาย ก็เลยมาเยี่ยม เฮ้ย ทำไมไม่รอกันก่อน น่าจะโทรบอกล่วงหน้า รู้ไหมว่าเป็นห่วงแค่ไหน แค่นี้นะ จะตามไปเดี๋ยวนี้แหละ ฮะ นี่ นายอย่าบอกภูผานะ นี่ ดูเหมือนว่าเซียนจะไม่ฟังแล้วกดวางสายไป แย่แล้ว แย่แล้วหนานๆ อะไรหรอ ก็ในเซียนนะสิ โอ้โห ยกใหญ่เลย บ้าจริง อุตส่าห์เขียนโน้ตแปะไว้แล้วว่าไปที่ไหนมาไหน ว่าแล้ว อารับสายในเซียนทำไมเนี่ย ทีเนี้ยภูผาก็ต้องรู้แน่ ทำยังไงดี หมอนั่นน่ะ ต้องมาที่นี่แน่ๆเลย แล้วจะกลัวทำไมเล่า แฟนแกเอาไม่อยู่หรือไง โถ แล้วเอาพี่เซียนอยู่หรือเปล่าล่ะ เอออยู่แล้วแหละ โอ้ยผมกลัวในภูผาจะมาที่นี่ แล้วมาเจอในมังกรจะมีเรื่องเข้าละสิ มังกรน่ะ มาอยู่แล้ว เพราะไอ้ไฟมันบอก นั่นเห็นไหม คุยกันหวานเลย โอ้ ดูสิ ต้นไม้ที่อยู่ข้างหน้ามันน่ะ มันเด็ดจนจะโค่นต้นอยู่แล้ว โอ้ยทำยังไงดี ผมกลัวว่าคราวเนี้ยบ้านนี้จะนองไปด้วยเลือดนะสิอา เฮ้ย ไม่ถึงขนาดนั้นมั้ง สองคนนั่นน่ะ ต้องเกรงใจพ่อกับแม่ของไฟมั่งแหละ อาคิดว่าอย่างนั้นเหรอ เออ นี่นายเสร็จงานหรือยังกำลังปั่นงานอยู่เนี่ย เร่งอยู่กับไอ้น็อตสองคนไอ้พนาก็ไม่รู้ว่าหายหัวไปไหนจะให้ช่วยบ้างคอยดูเถอะพรุ่งนี้จะทิ้งงานให้เยอะแยะเลย นี่ถ้างานเยอะขนาดนั้นน่ะ ก็ยังไม่ต้องมาก็ได้ ไม่ได้หรอก พ่อตากับแม่ยายป่วยทั้งทีต้องรีบไปเยี่ยมทำคะแนนซะหน่อย แหมพ่อกับแม่ยังไม่รู้ซะหน่อย ว่านายเป็นแฟนของฉันคราวนี้ก็เปิดตัวเลยนะนี่เอาของฝากไปเยอะแยะเลย พี่ไลลาก็ฝากมาจริงเหรอ แล้วนายจะมากับใครขับรถคนเดียวอันตรายนะ ก็มากับไอ้น็อตไงไอ้น็อตนั่นน่ะ มันก็งุ่นง่านเฮ้ย มองแต่โทรศัพท์นี่นโมทำอะไรอยู่ทำไมไม่โทรมาหาไอ้น็อตบ้าง ทำกับข้าวอยู่ในครัวเดี๋ยวฉันจะไปบอกนโมเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวสิอะไร ยังไม่ได้ส่งจูบเลย ส่งจูบทางโทรศัพท์เนี่ยนะ ทำไมล่ะก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะคิดถึงจะแย่ คืนนี้ต้องนอนคนเดียวแน่ๆเลย นั่นแหละนอนคนเดียวไปก่อนแล้วเช้าอ่ะค่อยมาแล้วกันมาถึงนี่ก็อาจจะมืดพอดีอ่ะอย่าขับรถมาตอนกลางคืนนะทำงานก็เหนื่อยพอแล้วอ่ะ จ้าที่รัก จุ๊บจุ๊บ มังกรส่งจูบ ไฟเองรู้สึกเขินอายก็จุ๊บต่อไป ทำให้นานๆที่อยู่ข้างหลังถึงกับแซวพร้อมกับหวังเฉิน แหมหวานกันจริงนะ แกเนี่ยมาแอบฟังฉันทำไมฉันไม่รู้ไม่ชี้ด้วยแล้วจะไปหานโมแป๊บหนึ่ง ไฟเข้าไปหานโม อะไรเหรอไฟ ฉันกำลัง ทอดไข่อยู่เนี่ยเดี๋ยวฉันทำเองแกรีบโทรไปหาพี่น็อตเลยตอนนี้พี่น็อตน่ะ กำลังอะไร พี่น็อตไปไหนพี่น็อตทำอะไรหรือว่าไปยุ่งกับใคร เปล่าพี่น็อต เขาหงุดหงิดเพราะคิดถึงแกน่ะ จริงเหรอว่าจริงฉันก็ว่าจะส่งข้อความไปแล้วอ่ะพี่เขายังไม่อ่านอีกเหรอ พี่เขาอยากได้ยินเสียงแกมั้งรู้แล้วรู้แล้วนโมจัดแจงโทรไปหาน็อตซึ่งน็อตเองก็รับสายด้วยความหงุดหงิด ที่ไม่คิดว่าเป็นนโมโทรมาเพราะไม่ทันได้มอง ทำไมต้องตะคอกด้วยเนี่ย อ้าวนโมเหรอ คิดว่าเป็นคนอื่นซะอีก คิดว่าเป็นใคร คิดว่าเป็นไอ้บุ้งโทรมาเยาะเย้ยน่ะสิ เป็นไงบ้าง ปลอดภัยดีไหม นั่งรถเหนื่อยหรือเปล่า ก็ไม่เหนื่อยหรอกหลับมาตลอดทางเลยอ่ะ แต่เอาหวังเฉินกับพี่โอมผัดกันขับรถมีไฟด้วย นี่นายยังทำงานอยู่หรอ ก็ยังทำอยู่ ยังไม่ได้กินข้าวเลย ฮะ ทำไมไม่หาอะไรกินก่อนล่ะ ก็รีบกะว่าจะเคลียร์งานให้เสร็จ พรุ่งนี้เช้าๆว่าจะออกเดินทางกันแล้ว ยังไงก็คิดถึงนะ แหมพูดอย่างนี้ก็เขินหมด นั้นนานเลือบมองนโมที่ยืนคุยโทรศัพท์บิดไปบิดมา นู่นก็อีกคู่หนึ่งเฮ้ย นี่แกจะไปอิจฉาเขาทำไมแกมีคู่หมั้นอยู่ทั้งคนดูสินะ ฉันเห็นนะโทรศัพท์แกนะสั่นไม่หยุดถึงแม้จะไม่มีเสียงฉันก็รู้นะว่าภูผาโทรมาแล้วแกไม่รับอ่ะ อาก็จะไปรับได้ไงรับมาหมดนั่นก็มีแต่โวยวายนะสิหนีมาอย่างนี้ โอ้ย สาธุขอให้รถพังนี่พูดอย่างนั้นได้ยังไง ถ้ารถพังจริงๆหมอนั่นนะคงจะเดือดน่าดูอ่ะ โอ้ก็นั่นน่ะสิ โอ้ยขออย่าให้มาเลย นายก็รับสายเขาสิ ไม่ ไม่เด็ดขาด ไม่รับหรอกอา มันจะยุ่งเอาหน้านั้นหนาน นั้นนานพยักหน้าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูปรากฏว่าแบตหมด ก็เลยต้องชาร์จซะก่อนในจังหวะนั้นด้วยความที่อาหารทำเสร็จแล้วทุกคนเตรียมทานอาหาร ทำให้นานๆวางโทรศัพท์ไว้ตรงนั้นแล้วก็ลืมไปเลยมื้อนี้เป็นมื้อที่ท่าทางจะสนุกที่สุด สำหรับที่เขาอยู่กับกลุ่มเพื่อน มนัสที่ขับรถมาทีหลังพอแวะบ้านญาติเขามาที่นี่หลายครั้งเพิ่งจะรู้ว่าบ้านของไฟอยู่ที่นี่เหมือนกัน แต่ไม่ได้มาบ่อย ฉะนั้นเอมมี่จึงไปรับแฟนแล้วมาทำความรู้จักกับธนงและก็ดาวเรือง โอ้ ที่แท้ก็คนกันเองทั้งนั้น เคยเห็นอยู่ว่าอยู่ที่นี่ตอนเด็กๆมันนานมาแล้วจำไม่ค่อยได้ ครับผมอยู่ที่นี่ ช่วงพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ไม่เคยได้มา ขอโทษนะครับผมจำคุณอาทั้งสองไม่ได้ ไม่เป็นไรหรอกมนัสเป็นเรื่องธรรมดา ดีใจนะเนี่ยคนเต็มบ้านไปหมดคนแก่ก็ชื่นใจ เอาละตามสบายนะเด็กๆไว้ดูแลเพื่อนด้วยล่ะ ครับแม่ครับพ่อ เมื่อทั้งสองขึ้นห้องไปแล้ว ห้องของไฟก็มีแต่ ใจแก้วที่ขึ้นไปนอนเพราะเป็นผู้หญิงหนึ่งเดียวส่วนคนอื่นๆก็นอนรวมกันทางด้านล่างก็นอนกันเป็นคู่ ใครที่คู่ยังไม่มาก็นอนรวมๆกัน มันน่าอิจฉา แค่คู่เดียวเท่านั้นที่นอนด้วยกันก็คือเอมมี่กับมนัส เอมมี่ ทุบไหล่ของมนัส เพราะกลัวว่าเขาจะทำอะไรบ้าๆมนัสค่อนข้างที่จะหื่นไม่เคยมีคืนไหนสักคืนที่มนัสจะไม่ร่วมหลับนอนกับเขา เฮ้ย พี่น่ะต้องอดทนไปถึงเมื่อไหร่อยู่นี่กี่คืนฮะ นี่พี่มนัสเจอหึงเลยหน้า เอมมี่อายคนเพื่อนอายเพื่อนนะ หอมก็ไม่ได้กอดก็ไม่ได้ นอนรวมกันขนาดเนี้ย ถ้าอย่างนั้น เรานอนกันเถอะนะ เป็นความคิดที่ดีมากเลยพี่มนัส เอมมี่ยิ้มยิ้ม ส่วนทางเซียนกับทางภูผาเมื่อรู้เรื่องแล้วพอจะรู้ว่า เมียของเขา และคู่มั่นไปที่ไหนก็ขับรถมาทันทีแต่ระหว่างทาง ดูเหมือนคำพูดของนั้นๆจะเป็นความจริง เมื่อเกิดรถเสียเข้ากลางทาง บ้าจริงรถเสียได้ยังไงทำไมแกไม่เช็คบ้างวะไอ้เซียน โถพี่ ผมก็รีบเหมือนพี่นั่นแหละแล้วพี่ล่ะขับรถทุกวันน่ะทำไมเอารถคันนี้มาเนี่ยแต่ฉันจะรู้ไหมล่ะว่ามันจะพัง โอ้ย เอ้าแกลงไปเข็นเลยตรงนั้นมีอู่ เสียเวลาเลยไหมเนี่ยแล้วมันจะถึงเมื่อไหร่ พอมาถึงอู่ก็ปรากฏว่าเขาทั้งสองคนต้องเสียเวลาซ่อมนานอยู่พอสมควร ช่วยเร่งหน่อยได้ไหม ได้ครับคุณไม่มีปัญหาเงินหนาขนาดเนี้ย ขอเวลาอีกสัก 5-6 ชั่วโมงก็เสร็จครับ โอ้ย 5-6 ชั่วโมงเลยเหรอ ถ้าอย่างนั้นพวกคุณ ไปนอนที่โรงแรมก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้คนไปส่งถ้ารถเสร็จแล้วผมจะโทรไปตาม เฮ้ย ว่าไงเซียน เอางั้นแหละพี่ขืนนั่งรอที่นี่พี่จะไหวเหรอ ก็นั่นน่ะสิ เอาก็เอาตามนั้น แล้วพี่ติดต่อนานๆได้หรือยัง ยังเลยโทรติดแต่ไม่มีใครรับ ไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่ ยุ่งอยู่กับใคร โถพี่นานๆจะไปยุ่งกับใครที่ไปก็มีเพื่อนๆทั้งนั้น แล้วหวังเถินก็อยู่ที่นั่นด้วย นานๆไม่ทำอะไรนอกลู่นอกทางหรอก นานๆนะไม่ทำแน่แต่คนอื่นน่ะสิจะทำคู่มั่นฉันแล้วแกไม่ห่วงเมียแกมั่งหรือไง ห่วงสิพี่ถ้าไม่ห่วงแล้วจะตามมาเหรอ เฮ้ยแต่ตอนเนี้ยเราต้องห่วงตัวเองก่อน เอาก็เอาวะ ในที่สุดทั้งสองคนก็ต้องนอนพักที่โรงแรมซึ่งมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิด การซ่อมรถไม่ใช่แค่จะซ่อมกันง่ายๆด้วยความที่เซียนอนไม่หลับ ก็โทรหาหวังเฉิน หวังเฉินรับโทรศัพท์แล้วก็ออกมาคุยที่ระเบียงเพราะกลัวจะรบกวนคนอื่นที่กำลังหลับอยู่ อะไรของนายเนี่ยโถเมียจ๋าคิดถึง รถเสียเลยตามไปไม่ทัน ไม่ทันอะไรเล่า นี่นายรถเสียจริงๆหรอโอ้โห คำพูดหนาๆนี่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆอะไรนะนี่แช่งให้รถเสียเหรอ นานๆพูดเล่นนะ บอกให้หนานๆรับโทรศัพท์ภูผาสักที พี่ภูผาน่ะโมโหมาก เอาหน้า ยังไงก็ให้หนานๆรับโทรศัพท์ภูผาหน่อยละกัน หนานๆหลับไปแล้วเฮ้อสบายใจจริงนะหลับสบายจริงๆนู่นน่ะ ภูผากระสับกระส่ายอยู่นั่นน่ะนอนหลับซะที่ไหนเล่า ส่วนฉันเนี่ยก็คิดถึงเมียจะแย่ นี่นายให้มันน้อยๆหน่อยเถอะ เราก็เพิ่งกลับมาห่างกันแค่แป๊บเดียวจะคิดถึงอะไรนักหนา ก็คิดถึงเมียจ๋า คืนนี้คงนอนไม่หลับแน่ ก็ได้ รักนะเซียน โห เพิ่งจะได้ยินคำว่ารัก หลายวันแล้วนะเนี่ย พอแล้ว นายนอนได้แล้วฝันดีนะ ครับ คุณเมีย เมื่อหวังเฉินวางสายไปแล้วทำให้เซียนถึงกับอมยิ้ม <laughs> หน้าบานเลยสแก มันก็มีบ้างนั่นแหละ แต่ผมบอกให้พี่แล้วนะ ให้หนานๆรับสายพี่อ่ะ ถ้ายังไง ผมนอนดีกว่า เมียอุตส่าห์บอกให้ฝันดีแล้ว จะไม่นอนก็ไม่ได้ใช่ไหม แกนี่มัน โถพี่ ลองพยายามซะหน่อยละกัน เพราะผมอ่ะ บอกหวังเฉินไปแล้ว ก็น่าจะพรุ่งนี้เช้าๆนู่นแหละ นานๆหลับไปแล้วพี่ คงรับสายพี่ไม่ได้ อย่างนั้นเหรอ แต่ฉันน่ะ คงนอนไม่หลับแน่ เฮ้ย ทำไมนานๆถึงได้ดื้อขนาดนี้เนี่ย นานๆที่กำลังหลับ ฝันเห็นภูผาที่วิ่งตาม เขาก็วิ่งหนีไม่ลดละ โอ้โห ตีหน้ายักษ์ขนาดนั้น ใครจะอยู่กับเรา ในฝันเขาพยายามหนีก็หนีไม่พ้น ถูกภูผาจับตัวได้ซะก่อน แล้วก็สะดุ้งตื่น โอ้ บ้าจริง ที่แท้ก็ฝันเองเหรอเนี่ย โอ้ย จะตามมาหลอกหลอนถึงในฝันเลยเหรอ ในภูผา น่ากลัวชะมัดเลย นี่นายคงไม่ได้โมโหฉันมากมายขนาดนั้นหรอกมั้ง โอ้ย เป็นอะไรหนานๆฝันร้ายเหรอ ก็นิดหน่อยไหวไฟ เออ <laughs> ก็ไม่นิดหน่อยหรอก ร้ายมากๆเลยอ่ะ ฉัน เอาหน่าเอาหน้า ฝันร้ายจะกลายเป็นดี ฉันแก้ฝันให้แกแล้ว หลับต่อเถอะ นั้นนานได้แต่ยิ้มแห้ง โอ้ มันจะเป็นดีได้ยังไง ขนาดในฝันยังโมโหขนาดนี้ แล้วเรื่องจริงหมอนั่นจะโมโหขนาดไหน โอ้ย นี่เราทำผิดมากเลยเนี่ย ที่มาไม่บอก แต่ที่ไม่บอกกลัวว่าหมอนั่นจะตามมาเจอในมังกรที่นี่ โอ้ย ปัญหามารุมมาตุ้ม นี่เขาผิดตรงไหนเนี่ย ทำไมต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วย ขอร้องละ อย่าให้มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นเลย นั้นนานเองได้แต่ภาวนา แล้วก็พยายามหลับตาและนอนให้หลับ ไม่อยากรบกวนคนอื่น เฮ้ย